สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnline นะครับผมก็จะมารีวิว สินค้าสวยๆให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็นรถมอเตอร์ไซค์ แบตนะครับ ทรง chopper นะครับผมตัวนี้เป็นแบบ3ล้อนะครับ1มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่6โวลต์นะครับผม ตัวนี้แบบเป็นสวิตช์นะครับ ตรงกลางก็คือวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เดินหน้านะครับผมเนี่ยฮะถอยหลังนะครับ อันเล็กนะครับเหมาะสำหรับ เด็กที่มีอายุ 1-2 ขวบขึ้นไปนะครับผม นะฮะไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคันเล็กนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะ เล็กไปนะครับผม เนี่ยมีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับ มีเพลงฟังนะครับ นี่ฮะ นี่เดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับผมนี่นะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ สามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปนะครับผม นี่นะ รูชาร์จก็อยู่ตรงด้านหลังนะครับตรงตูดรถนี่เลยนะฮะ นี่นะ ตรงนี้เลยครับ ครับผมก็ ชาร์จปกติเหมือนชาร์จมือถือทั่วไปนะครับผม นี่ครับสวยมากครับทางชอปเปอร์ครับคันใหญ่ๆนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจหรือข้องใจใดๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 085 นะครับ 0424930 นะครับ ย้ำนะครับ 0850424930 ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม รับส่งแมสด่วนทั่วกรุงเทพนะครับผมส่งด่วนต่างจังหวัดก็ได้นะครับ นะฮะก็ คุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ครับก็ หรือต้องการสินค้าอื่นเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับ นะก็เราทางมีสินค้าให้คุณลูกค้าได้เลือกกันมากมายเลยนะครับผม ก็แล้วยังมีบริการหลังการขายนะครับ รับซ่อมรถแบต แล้วก็จำหน่ายอะไหล่จักรยานทุกประเภทนะครับผมราคาเป็นกันเองนะครับ ก็ แวะเข้ามาชมมาดูได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะทางเราเป็นสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้า ได้เลือกซื้อเลือกหากันนะผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ